เข้าไป
เวลาเราตีราคานี่เราตีราคาจากอะไร
ดูตามข่าวตามอะไร
อ๋อพี่เวลามาตีราคาก็ดูว่ามันขาวหรือเปล่า
เราเรามองดูอะถ้ามันสวยก็ให้ราคาครับ
ต้องชิมมั้ง
ให้ราคา
นี่ก็ต้องชิมว่าเค็มบ้าง
ไม่ทัน
แล้วแล้วเรือพี่อ้วนนี่บรรทุกได้ได้กี่กี่เกวียนเนี่ย
สิบเบ็ดเกวียน
พี่อ้วนนี่เสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ๋อนี่เวลาเสร็จนี่ก็ ขึ้นมานี่ก็ทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะเหมือนตอนขนลงมานะครับแล้วเดี๋ยวเอาไปส่งที่ไหนต่อครับ
ครับเหมือนเดิมครับ ถ้าไปส่งลูกค้าก็ประกอบขึ้นฮะไม่ก็ไปขึ้นสิบล้อที่ท่า
อ๋อนี่เดี๋ยววนกลับไปไปหาไปขึ้นไปที่ท่าเรือ
ที่ที่จอดรถ
เรือเกลือนี่ช้าไหมพี่อ้วน
ช้า
ล่องล่องออกไปตามคลองนี่กี่ชั่วโมง
ประมาณชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่าๆระยะมันเท่าไหร่ครับ
ประมาณกิโลกว่าสองกิโลได้
โอ้โหจะใช้ช่วงเวลาชั่วโมงเลยนะอืม
อ่ะมันช้าช้ากว่าเดินอีก
อืม
ช้าเดินเดินเร็วกว่า
ไปเลยนะพี่
ไปเลยเชิญนะ
ไปครับ นี่กว่ากว่าจะเอาเรือออกไปได้นี่ยากเหมือนกันนะพี่นะ หนักนะครับเหมือนคล้ายๆเป็นเรือโยงที่บรรทุกทรายลำใหญ่ๆที่เราเห็นตามแม่น้ำนะครับแต่นี่อาจจะเป็นแบบว่าเป็นเรือโยงย่อส่วนลงมา แต่นี่ นี่พอใส่เกลือไปปุ๊บปริ่มน้ำเลยนะครับ ตอนนี้เรือนี่ค่อยๆออกมาจากยุ้งเก็บเกลือแล้วนะครับตอนนี้จะเห็นนะครับเรือนี่ค่อยๆค่อยเคลื่อนมาตามคลองลัดเลาะไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องถามถึงความเร็วนะครับค่อยๆไปเรื่อยๆเหมือนที่ก็บอกครับว่าอืดเป็นเรือเกลือก็จะช้าอย่างนั้นแหละครับ
นี่เป็นอีกโกดังนึงค่ะ เก็บเกลือสำหรับบริโภคค่ะ โอ้ข้างในนี้จะเห็นว่าเป็นจะแตกต่างจากโกดังเมื่อสักครู่นะคะ ที่เป็นเกลืออุตสาหกรรมข้างในจะเป็นโกดังที่เก็บเกลือแต่ว่าบรรจุอยู่ในถุงค่ะ ที่เห็นด้านนี้จะเป็นกระสอบใหญ่ ๆ เลยนะคะ ส่วนด้านในก็จะเป็นเกลือถุงเล็ก ๆ อยู่ค่ะ เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าหน้าที่เขาดีกว่า วันวันหนึ่งเฉพาะเกลือบริโภคเนี่ย ที่ขายส่ง ปริมาณเท่าไหร่คะ
เอ่อต่อต่อเดือนนี้ประมาณสามหมื่นห้าพันตัน
สองหมื่นห้าพันตัน นี่เป็นอีกโกดังหนึ่งนะคะ ที่ใช้เก็บเกลือโอ้โหข้างในนี้มีเกลือใส่กระสอบอยู่เยอะมากเลยนะคะ
อันนี้ก็คือเป็นโกดังที่เก็บสต็อกสินค้าของเรานะครับผม ก็คือสต็อกในโกดังนี้จะเก็บสต็อกประมาณ
ค่ะ
สองพันห้าร้อย ตัน
สองพันห้าร้อยตัน
ครับผม
นี่เป็นเกลือเกลืออะไรคะ
อันนี้เกลือส่วนใหญ่เป็นอุตสาหกรรมครับผม
ไม่ได้ใช้บริโภค
อ่าใช่ในโซนนี้จะไม่ใช่ฮะ
อ๋อคืออุตสาหกรรมนี่ก็จะมีที่ที่เป็นกองภูเขา
ครับผม
อันนั้นที่ที่ แล้วจะแตกต่างจากเกลือใส่กระสอบไหมคะ
อ่าก็คือจะแยกลูกค้ากันฮะและแยกคิวกัน
นี่เกลือนี่เขาเอาไปใช้อุตสาหกรรมอะไรนะคะอย่างสีส้มเนี้ยค่ะ
อ่าก็เป็นอาหารตัว snack พวกขนมต่างๆ
อ๋อขนมที่มีรสเค็มๆที่เรากินก็
ครับผม ใช่ใช่ใช่ฮะ
สีส้มเนี้ย
ใช่ใช่ฮะ
ค่ะ
ก็มีในส่วนของพวกเอ่อมาม่าก็เหมือนกันมาม่าเข้าใช้เหมือนกันใช่ฮะตรงส่วนนี้
จะมีสำเร็จรูป สีน้ำตาลนะคะ
สีน้ำตาลเป็นอันนี้ประเภทของเอ่ออ่าเค้ก
ขนมเค้ก
โซเบเกอรี่ต่างๆนี่ก็เป็นของอาหารสัตว์
อาหารสัตว์
ครับผม
ใส่เกลือด้วย
ครับ
ทำไมอาหารสัตว์ต้องใส่เกลือล่ะคะ
อ่ามันมีอ่าก็คือในเกลือมันเป็นตัวช่วยย่อย
ในห้องนี้ก็จะมีอาหารสัตว์ ขนมเบเกอรี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ใช่ใช่ฮะใช่ใช่
เกลือตรงนี้นอกจากที่จะใช้บริโภคแล้วใช้ผสมอาหารแล้วเนี่ยเขาเอาไปทำอย่างอื่นด้วยไหมคะ
ครับผม ก็คือลูกค้าของเราแต่ละเจ้าเขาก็จะมาลักษณะคือส่งออเดอร์มานะครับก็จะมีแจ้งความต้องการว่าให้ส่งไปที่ไหนนะครับเพราะส่วนใหญ่ก็ลูกค้าของเราต้องการที่มานี่ก็คือจะเป็นส่วนใหญ่ก็เป็นห้องเย็น
ค่ะ
นะฮะไปเพื่อแช่
เขาใช้
นะครับ
ใช้ทำอะไรในห้องเย็นคะเกลือที่เอาไปเนี่ยคะ
อ่า ก็คือเขาจะไปแช่นะฮะไปแช่อ่าอาหารของเขานะฮะ
ค่ะ
มาถึงแล้วนะครับ เมื่อกี้นั่งเรือมาจากที่นาเกลือล่องมาเรื่อยๆ ตรงนี้ก็ประมาณ <laughs> เกือบเกือบชั่วโมงนึงนะครับ จริงๆ ระยะประมาณแค่กิโลเศษๆเท่านั้นเอง เดี๋ยวตอนนี้จากนี้ไปก็คงจะต้องเอาเกลือลงจากเรือนะครับเดี๋ยวก็คงจะลำเลียงเกลือไปส่งพ่อค้าคนกลางต่อไปครับ
พอมาถึงท่าเราก็เอามาชั่ง
มาชั่งเหรอ
มาชั่งเอามาชั่ง
อ๋อ
เออชั่งเป็นถุงไปเพื่อไปส่งที่โรงงานเนี่ยเขาจะซื้อเป็นตันเป็นกิโลเงี้ยฮะ
อ๋อนี่อ๋อแสดงว่าไม่เหมือนกันนะตอนที่ซื้อมาจากชาวนา
ใช่ครับ
คือตอนซื้อนี่เราวัดเอา
หน้าวัดเอา
เป็นเกวียนแต่เวลาเราไปขายต่ออีกทีหนึ่ง
เราไปขายเป็นกิโลฮะ
ขายเป็นกิโลอ๋อ นี่แล้วเกลือพี่ไปขายที่ไหนบ้างครับเกลือของพี่น้อยเนี่ย
แล้วก็ตามโรงงานนะฮะโรงงานแถวมหาชัย
เอามีโรงงานอะไรบ้างครับเขาไปทำอะไรบ้าง
ทำพวกปลาหมึก
อืม
อะไรประเภทนี้ที่ส่งทำพวกซูนิมิ ปลาแผ่นอะไรพวกนี้
เขาเขาเอาไปแช่ปลา
อ่าใช่ครับไปแช่ปลาไปดองปลาเขาเรียกดองปลา
ฮะ ครับ
แล้วก็ลงน้ำปลาก็ไปดองน้ำปลาอะไรพวกนั้นนะ
คืออะไรที่มันเกี่ยวเค็มๆไปหมดเลยนะ
ใช่ครับ
เสร็จแล้วเหรอครับพี่ เสร็จแล้วครับ จะไปไหนต่อครับ ส่งเกลือมหาชัยฮะ
แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบ ดังใจแต่มันไม่ได้มีเพียงทางเส้นเดียวนั้นทางหนึ่งทางอาจพาไปไกลแสน ไกล ไกล แสน
และในที่สุดนะครับเส้นทางของสองความเค็มคือเกลือสินเธาว์และเกลือสมุทรนั้นก็มาบรรจบกันที่นี่นะครับที่สินชัยห้องเย็นในจังหวัดสมุทรสาครครับ
ค่ะที่นี่นะคะเป็นโรงงานทำน้ำแข็งนะคะ แล้วก็น้ำแข็งจากที่นี่ก็จะถูกส่งไปตามที่ต่างๆ เพื่อแช่เย็นอาหารทะเลค่ะ
ถ้าคนทำนาเกลือบอกว่าธุรกิจของการทำเกลือนั้นเป็นเรื่องของการปั้นน้ำเป็นตัวคือปั้นน้ำจากน้ำเค็มให้กลายเป็นเม็ดเกลือนะครับตอนนี้เกลือก็มาทำหน้าที่ในการสนับสนุนธุรกิจเกี่ยวกับการปั้นน้ำเป็นตัวเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือมาช่วยในการทำน้ำแข็งครับ
ค่ะ แล้วที่นี่นะคะเราก็จะได้พบกับเกลือสมุทรแล้วก็เกลือสินเธาว์แล้วก็จะได้รู้ว่าระหว่างสองเกลือนั้นมีหน้าที่แตกต่างกันอย่างไรค่ะ
อย่างที่นี่เราสั่งเกลือนี่เอามาทำอะไรบ้าง
เอ่อที่ที่ของเรานะคะคือสินชัยห้องเย็นเนี่ยนะคะ เราจะมีผลิตน้ำแข็ง ซึ่งเอ่อการผลิตน้ำแข็งเนี่ยเป็นน้ำแข็งซองเพื่ออุตสาหกรรม ที่เอาไปดองปลาดองกุ้ง
ค่ะ
นะคะ เพื่อที่จะรักษาความสดของกุ้งและปลานะคะ
ค่ะ
เอ่อเกลือเนี่ยเราก็จะใช้สองชนิดค่ะ ก็จะเป็นเกลือเอ่อเกลือสมุทรนะคะ
ครับ
แล้วก็เกลือแบบ purify ก็คือเกลือบริสุทธิ์นะคะเกลือสมุทรเนี่ยเราจะใช้เป็นการหล่อเลี้ยงบ่อบ่อน้ำแข็ง
ครับ
เพื่อเป็นการเอ่อถ่ายเทเทความร้อนนะคะ ให้ให้น้ำแข็งเป็นตัวนะคะ ในในซองนะคะให้น้ำแข็งตัว แต่ส่วนเกลือบริสุทธิ์เนี่ยเราจะใช้ในการเอ่อ ล้างสารกรองนะคะ ที่เรากรองน้ำเพื่อให้สารกรองเนี่ยมีประสิทธิภาพเอาไป ปรับให้น้ำกระด้างกลายเป็นน้ำอ่อนนะคะพอเป็นน้ำอ่อนเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะเอาน้ำอ่อนนั่นแหละมาทำเป็นน้ำแข็ง
ครับ
ค่ะ
อ๋อค่ะก็สรุปได้ว่าที่นี่เนี่ยใช้เกลือทั้งสองแบบไม่ว่าจะเป็นเกลือสมุทรแล้วก็เกลือที่เป็นเกลือสินเธาว์และเป็นเกลือบริสุทธิ์ใช่ค่ะ ถึงตอนนี้เกลือบริสุทธิ์จากใต้ดินเมืองพิมายจังหวัดโคราชก็ได้เดินทางมาที่โรงงานน้ำแข็งจังหวัดสมุทรสาครแล้วค่ะ เพื่อมาทำหน้าที่ล้างเครื่องกรองน้ำเพราะว่าน้ำที่ใช้ทำน้ำแข็งจะต้องผ่านการกรองนะคะ โดยในเครื่องกรองนี้จะมีเรซินเป็นตัวกรองสารและธาตุต่างๆ ที่อยู่ในน้ำให้หมดไป เกลือบริสุทธิ์จะช่วยล้างให้เรซินสะอาดหมดจดมีประสิทธิภาพในการกรอง เรียกได้ว่าจะต้องใช้เกลือล้างกันทุกวันนะคะ แต่ละวันก็ใช้เกลือไม่ใช่น้อยๆด้วยค่ะ
ตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่าเกลือบริสุทธิ์นั้นเข้ามามีส่วนช่วยในการกรองนะครับทำให้ได้น้ำที่ใสสะอาดเพื่อจะได้เอามาทำน้ำแข็งนะครับ
ค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเราก็คงทราบเหมือนกันว่าเกลือสมุทรนั้นมีหน้าที่อะไรแล้วเกี่ยวอะไรกับการทำน้ำแข็งค่ะ น้ำที่ผ่านการกรองนะคะก็จะไหลมาสู่เครื่องทำน้ำแข็งตรงนี้แหละค่ะจะเป็นหน้าที่ของเกลือสมุทรที่จะปั้นน้ำให้เป็นตัวเพราะว่าจะต้องใส่เกลือลงไปในน้ำที่หล่ออยู่รอบๆแม่พิมพ์ที่ทำน้ำแข็งนะคะเพราะว่าเกลือมีจุดเยือกแข็งที่ต่ำกว่าน้ำเพราะฉะนั้นเกลือจะเป็นตัวพาความร้อนให้ออกจากน้ำค่ะทำให้น้ำในแม่พิมพ์แข็งตัวเรียกว่ายิ่งเค็มก็ยิ่งเย็นนะคะ
แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้นฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจแต่มันไม่ได้มีเพียงทางเส้นเดียวนั้นทางหนึ่ง
ตอนนี้ก็รู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าเกลือนั้นเกี่ยวข้องอะไรกับความเย็นเพราะว่ารถบรรทุกน้ำแข็งคันนี้นะคะกำลังจะเดินทางไปรักษาความเย็นให้กับอาหารทะเลค่ะนี่เป็นเพียงหนึ่งเดียวในหลายๆประโยชน์ที่เกลือนั้นมอบให้กับมนุษย์เราค่ะ
ครับถึงแม้ว่าเกลือนั้นจะราคาไม่ได้แพงเหมือนกับน้ำมันหรือว่าไม่ได้แพงเหมือนกับทองคำนะครับแต่ว่าเกลือก็เป็นสิ่งที่มนุษย์นั้นขาดไม่ได้เพราะว่าเกลือนั้นคงไม่ได้ให้แค่รสชาติความเค็มเท่านั้นแต่ว่ายังเป็นส่วนประกอบในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในการสร้างวัสดุสิ่งของรอบๆตัวเรานะครับถึงต้นทางจะมาจากทะเลหรือว่ามาจากใต้พื้นพิภพแต่ว่าปลายทางของเกลือก็คือสิ่งเดียวกันครับนั่นก็คือสร้างประโยชน์ให้กับมนุษย์ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะจงรักษาความดีหยุดเกลือรักษาความเค็มค่ะ
ความรักคือคำตอบคือคำถามต่อไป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 
เกลือบริสุทธิ์นั้นมีการผลิตกันเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะครับมีการขายการจำหน่ายกันตลอดทั้งปีแต่ว่าเกลือสมุทรนั้นยังคงรูปแบบการผลิตโดยอาศัยธรรมชาติอาศัยภูมิปัญญาแบบดั้งเดิมนะครับเพราะฉะนั้นชีวิตของชาวนาเกลือก็แทบจะไม่แตกต่างอะไรจากคนปลูกข้าวที่ต้องแขวนชีวิตไว้กับความไม่แน่นอนของราคาเกลือที่เกิดขึ้นในแต่ละปีมิหนำซ้ำพื้นที่ในการผลิตเกลือสมุทรนั้นก็ลดน้อยถอยลงไปทุกปีนะครับเพราะว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ถูกแปรสภาพไปเป็นโรงงานอุตสาหกรรมกันหมดเพราะฉะนั้นความรู้ความเข้าใจที่เราเคยเข้าใจว่าเกลือมีสองประเภทนั้นไม่แน่นะครับว่าอนาคตอาจจะไม่คงไว้เช่นเดิมครับ
ช่วงคำถามนอกกะลา
ร่วมสนับสนุนโดย Orange Talk Plan โทรนาทีละห้าสิบสตางค์ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงใช้ไม่หมดทบไปใช้ในเดือนถัดไป เช่นเคยนะครับหลังจากดูรายการจบแล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงคำถามนอกกะลากับ Orange ครับ
ที่นาเกลือจังหวัดสมุทรสาครนะคะคุณผู้ชมจำได้หรือเปล่าว่าชาวนาเกลือเนี่ยเขารื้อเกลือกันได้กี่เกวียนค่ะพิมพ์ เค บี หนึ่ง สิบเอ็ด เกวียนพิมพ์ เค บี สอง สิบห้า เกวียนรีบส่งคำตอบมาที่ สี่แปดเก้าศูนย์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  รางวัล ห้าพัน บาทจาก Orange รอคุณอยู่ค่ะ เฉลยคำถามนอกกะลาสัปดาห์ที่แล้ว แหล่งผลิตร่มพม่าอยู่จังหวัดอะไร คำตอบคือจังหวัดปะเตงค่ะ ผู้โชคดีได้แก่คุณสุภาพรเพ็งพุทธค่ะ
สัปดาห์นี้กบนอกกะลาลาไปก่อนนะครับ พบกันศุกร์หน้าสองทุ่มครึ่งเวลาเดิมที่เดิมครับทางโมเดิร์นไนน์ทีวีวันนี้สวัสดีครับ
ทุกๆเช้าที่คุณได้อ่านหนังสือพิมพ์เป็นอาหารเช้า รู้หรือไม่ตัวอักษรและภาพข่าวมาจากไหน คนหนังสือพิมพ์ทำงานกันอย่างไร ให้ถึงมือผู้อ่านทันเวลา กบนอกกะลาตอนกว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ วางแผงแน่นอน ศุกร์ที่ แปด และ สิบห้า เมษายนนี้ สองทุ่มครึ่ง โมเดิร์นไนน์ทีวี